ให้จะหมดแล้วนะให้จะหมด เอาไปวะ หนึ่งสองสามหนึ่ง เฮ้ยเอาใหม่ดิไม่พบกันเลย
ไม่เอาแล้วเดี๋ยวก่อน
จะเป็นเฟอร์ลีลาแต๊กแต๊ก
ฟ้าเฟอร์ลีลาแต๊กแต๊กไม่เอาไม่เอาไม่เอาเล่นใหญ่ แย่งซีนเนสไม่เอา
มันพังค่ะหมอ
ไม่ใช่มันรูดติดได้มันเหมือนเสื้อที่เคยออกแล้วใส่
แตก
ไม่ เคยทำออกหลุดมาแล้วทีหนึ่งกันแล้วเลยรู้ว่ามัน
คะ
ตอนนี้ อีก10 นาทีทุ่มหนึ่ง
กี่โมงทันไหมอ่ะ
พรุ่งนี้กี่โมงอ่ะ
พี่บี ทันไหม
ถ้าออกเลยอ่ะ ชั่วโมงนึงเหรอ
ออกเลยทัน
ต้องถามบีอ่ะไอ้บีบี
พี่เต้ให้แล้ว
แห่ไม่ใช่แล้ว
แต๊กแต๊ก
ทำไมอ่ะ
เฟอร์ลีลาแต๊กแต๊ก ต้องแต๊กแต๊ก
สปอยสปอย
มุกเยอะมากเลยนะเรา
ฮะ
มุกเยอะ
เฮ้ยไม่ได้ขายตลกเลยนี่
ไหนเป็นนักร้องไหม
ไม่ได้ดูเหรอ ไม่ได้ดูเหรอเมื่อวาน
จะบอกว่าเบบี้ไมค์ ชอบ
ชอบหนูมาก
นั่งอยู่ข้างหลัง
ไม่มีก็มา
ดูเหรอ
ใช่
ไหนอ่ะ
นั่งอยู่หลัง
กลับแล้วเหรอ
กลับไปแล้ว
แต่เขาชอบเขา
ขอลายเส้นไหมขอลายเส้นไหม เขาหัวร้อนเลยเบบี้ไมค์
อ๋อ
เห็นตลอดเลย
พี่ชายฉันหนาว ตอนพูดตรงเกาหลี
หักด้วย หักด้วย พรุ่งนี้ก็ยังเหลือเยอะนะ ไม่เป็นไร นี่ทำให้พี่ไม่ได้นอน
เอาไปซื้อดอกไม้
เห็นไหม เห็นไหม ไม่เห็นนะ
เห็นยิม
รายงานอะไรไปแล้วบ้างอะ
แรง รายงานไป
ไม่รายงานอะไร
พูดด้วย
คิดถึงความสัมพันธ์
ไม่ได้ภาพอะ
ฟัน
โอ้ฟันชมพูขนาดนี้เลย
เลอะอะไรเลอะลิปสติกเหรอ
มันเลยได้
ก็ของมัน
เลยเนี่ยเห็นเนี่ยเห็นนี่เห็นนี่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  นี่เห็นตอน
เห็นตอนถ่าย
เออข้ามเข้าไปอีกแล้วอ่ะ
อยากข้ามเหมือนกัน
ใช่
ใช่สิ แห่
เราอยู่ speed dance
เอออยู่ speed dance
สีแดงฟ้าเชียว
ไม่รู้ว่า เข้ามาเลยค่ะ เริ่มไป
วันนี้เริ่มเลย
เลทไง
ไม่แสดงว่าหนูไม่เห็น
คงต้องใช้กล้องหน้าล่ะ เอามาเอา เอาเนี่ยเอา
มีแห่แล้วมีอะไรอีกนะ สิ อย่าโดนถีบเนี่ยขำมาก
ใครถ่ายใครถ่ายเอง
คิดถึงความ
เอากล้องใหญ่
ถ่ายเองนะ
ไม่ได้หรอกกล้องใหญ่ เราต้องกินรีโมทให้น้อง
โอ้
ไม่ถ่ายตรงนี้
นี่ไงเข้าเฟรม
ไม่เข้า
เอา
เห็นเหรอ
เข้าเฟรมเฟรม
อ๋อเฟรม A8 อะเหรอ ไม่ใช่ไปไม่ตกใจอะ โห ดูมือถือ ต่อคิวค่ะต่อคิว ฝั่งนี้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 
ไปก็ไม่ช่วยเลยนะ
ยืนนิ่งเลยนะ
ไอเดียวซิป
อุ้ยร้อน คิดถึงความสัมพันธ์ ลงเลย
ปากก็ยังสั่นอยู่แล้ว รอบสามขอพรุ่งนี้ขออย่าปากสั่น
เอาไหม ไป
ไปนู่นนู่นนู่น
สัมพันธ์สัมพันธ์ อ้าวเขาเปิดกล้องหลังถ่ายพี่ไม่ใช่ น่าเกลียดมาก โอ้โห มีมือถือทุกรุ่นอะ สัมพันธ์สัมพันธ์
พอแล้วนะพอแล้วนะ
นี่ทางนี้
ทางนี้
เอาแนทเดียว
ทำไมมาทางนี้ได้เหรอ หัวยุ่งได้ยังไงเนี่ย
เฮ้ย
เดี๋ยวไปธุระต่อนะ
ใครอะ
ขอบคุณนะคะขอบคุณนะคะ
นี่กี่โมง
เน็ตขอเดี๋ยว7แอคดิ เน็ต
เดี๋ยว
ขอโทษนะคะ
เคลียร์เคลียร์เคลียร์
นี่ค่ะเคลียร์ ใช้เวลาที่เหลือให้คุ้มค่ะ อันนี้ชอบมากเลยค่ะ
เคลียร์เคลียร์
ฮะ
เน็ต เดี๋ยวจากแอปเดี๋ยวจากแอป
เดี๋ยวขอเดี๋ยวก่อนยังไม่ได้เลย
เดี๋ยว
อย่าเดินหากล้อง
เอา
อะไรนะ
แมว
จัดเป็นด้วย
เอาจัดเหรอเมื่อกี้ไม่ใช่ร้านเหรอ ทำอะไรไม่เป็นบ้างพี่อาศี
7แอคแล้วใช่ไหม
เอา
2แอคเอง
แม่สีเรือนไง
สัมพันธ์สัมพันธ์ เหมือนเดิม
10 กว่า 10 ครึ่ง 10 ครึ่งแล้วกันเพราะว่าเดี๋ยวลองพื้นมาเองด้วยเหมือนเดิม
การลองพื้นมาก่อนจะเสียเวลาไปครึ่งชั่วโมง
ถ่ายได้เลยค่ะ
ไหนๆก็มาใกล้แล้วหันมา
ขอแต๊กแต๊กขอแต๊กแต๊ก
แต๊กแต๊ก ดูดีมือดีล่ะแต๊กแต๊ก พูดมาเป็นแน่รักนะแต๊ก ไม่มีใครเรียกแล้วอันนั้นเรียกแต๊ก แต๊กแต๊ก
ไปแต๊กไหม ไปเงียบ
ตรงนี้ด้วย
ไปเขาเลยนะสปีดแดง
เป็นนะเสร็จแล้วอ่ะ เสื้อหนูไง
แตก
โอเค
ทางซ้าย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 
ซ้าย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 
ซ้ายซ้ายเขา
ซ้ายมือซ้ายมือไปเนี่ยแหละ ไปด้วยมันอ่ะ
ไปไม่ถ่ายใช่ไหม
ไปไม่ถ่าย
ไปแกะปากถุย
คิดถึงความสัมพันธ์
วันนี้ฟ้าจะเกิดเคลิ้มกับเพลงพวกนี้ไปสักพัก
สัญญาสัญญา
เออคนนี้ก็ชอบ
รถมา
รถ
เออ เขาทำไปแล้ว
สักวันหนึ่งก็เป็นของเรา
เน็ตเลยไปใช่ มีของให้ชนะ
มุยชนะ
ชนะ
ตอนแรกวันนี้คิดว่าต้องเลือกรอแน่
เออสงสารพี่รอนะไม่ต้องเลือก
ตอนแรกวันนี้ต้องคิดว่าต้องเลือกรอแน่เลยไม่วันนี้มันวันแรกเอง
หล่อหล่อหล่อมากเลยอ่ะ
หลายรอบเราจะรีบไปบ๊ายบายสวัสดีค่ะ
คิดถึงความสัมพันธ์ ค้างนานมาก
ไม่พอเราถ่ายนางก็ตามไปทางโน้น
ครับ โอ้อาริยา
เจ๊
ไป
ไหนพ่ออยู่ไหนอ่ะ
ที่รถเลย เอามาโทรศัพท์ฉันน่ะ
โอเค
หาละ
คิดถึงความสัมพันธ์ หลังตะวันเรื่อยมา เดี๋ยวไปดูเดี๋ยวไปดูสัญญาสัญญา น่าจะมาเร็ววัน
กูจะไปอยู่ใกล้
อะไรอ่ะ
เราจะทำทำไมมันนานแล้วอ่ะมันไงอ่ะ
อะไรเอาผ้าไอ้
มันต้องมีของหนังโดยเฉพาะ
ไม่มันเป็นอะไรเป็นหนังเป็นอะไรเป็นอะไรเดี๋ยวเป็นอะไรเป็นอะไรหนัง
มันหนังมันเป็นหนัง
เป็นไรลูกเป็นไร
มันเป็นอันนี้พ่อมันเป็นขูดอ่ะ
มันกัดเหรอ
มันขูด
อ๋อเป็นรอยอ๋อเป็นรอยเดี๋ยวใช้ผ้ากับ ไม่ใช่ มันเป็นเอา มันเหมือนขูดเข้าไปในเนื้อ
อ๋อ
ทำใจ
มันต้องทำใจอ่ะทำอะไรไม่ได้หรอก
ไปโดนอะไรตะปูเหรอ
ไม่มันขูดพื้นน่ะมันสีกันอ่ะ
ไม่ใช่ไอ้ปุ่มนั้นมัน
ปุ่มมันสีกันเอง
มันสีกันเองว่าปุ่ม
แหมพ่อ
เนส
วันหลังเนี่ย
ไม่มีใครมาจ้องขนาดนี้
ไม่ได้รู้สึกแย่
โอ้ย
ถ้าไม่อยากเป็น
เฮ้ย เก่งอะใครอะเก่งคนในที
มีรองเท้าเข้าไปไม่ซักก็ใส่ไม่เห็นรู้สึกแย่เลย
อันนี้ซื้อจากขอนแก่นไง
เอาน้ำยา
เข้าไปกับรถ
ยาขัดอ่ะมันก็ป้ายได้
น้ำยาขัดไอ้เนี่ย
แล้วก็แปรงเช็ด
บายเจอกัน
เนสหาไอ้กีวีใช่ป่ะ
เออเนส
ไอ้กีวีเหมือนขัดรองเท้านักเรียนอ่ะ